สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้มีบ้านสวยๆที่สันกำแพงนะครับ เป็นบ้านใหม่ซึ่งยังไม่ปูหญ้านะครับ เจ้าของบอกว่าจะปูก็ต่อเมื่อมีคนมาซื้อแล้วปูแล้วบ้านก็จะเป็นเหมือนบ้านใหม่ไปเลยนะครับ เพราะนั้นก็การดำเนินการก็ไม่ยากเย็นอะไรนะครับ เป็นบ้านสวยที่สันกำแพงสไตล์โมเดิร์นวิวภูเขานะครับ ภูเขาท้องไร่ท้องนา บนถนน 1317 ดอนจันแม่ออนนะครับ ห่างจากตัวเมือง 20 นาที เนื้อที่ของบ้าน 186 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 600 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องแม่บ้าน และก็มีห้องน้ำให้แม่บ้านด้วยนะครับ 1 ห้องซักล้าง มีห้องรับแขก ห้องทานข้าว แล้วมีระเบียงชมวิวทิวทัศน์ รับแดดชมทิวเขาชมทุ่งนาที่ชั้น 2 นะครับ เสนอขายในราคา 11,900,000 บาท โอนคนละครึ่ง ก็เชิญชวนท่านผู้ชมได้ติดตามชมรายละเอียดของบ้านหลังนี้ได้เลยครับ108 Channel รับบริการโปรโมท การซื้อขายบ้าน ซื้อขายที่ดิน โปรโมทร้านค้า ร้านอาหาร บ้านเช่า ที่พักโรงแรม ทั่วประเทศ นำเสนอผ่าน YouTube Facebook Line ติดต่อ 089-853-5532 Line ID 8900cm พบกันนะครับ ท่านผู้ชมครับผมมีบ้านสวยๆหรูๆอลังการนะครับ อยู่ที่ถนน 1317 ดอนจันแม่อ่อนใกล้สันกำแพงครับท่านผู้ชมครับ เป็นบ้าน 190 ตารางวา 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำมีห้องแม่บ้านห้องซักล้าง ห้องครัวนะครับ ขายที่ 11 ล้านกว่าบาทท่านผู้ชมดูนะครับ ดูวิวรอบข้างวันนี้ครึ้มๆหน่อยท่านผู้ชม ดูทิวเขาข้างบนข้างหน้านี่คือทิวเขานะครับ แล้วก็เป็นทุ่งนาตรงสันกำแพงท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนให้ดูนะครับ จัดเป็นบ้านหรูอลังการกำลังก่อสร้างกำลังจะเสร็จท่านผู้ชมครับ ตรงนี้กำลังจะเสร็จ เดี๋ยวก็เก็บพื้นที่ตรงนี้ นิดหนึ่งนะครับ ข้างล่าง 3 ห้องน้ำนะครับมี3ห้องน้ำห้องโถงขนาดใหญ่เป็นแบบสไตล์โมเดิร์นท่านผู้ชม ดูเป็นบ้านหรู นี่ข้างนี้ตรงนี้ถ้าเป็น สวนหย่อมเป็นสระน้ำโอเคนะครับเคลียร์สิ่งก่อสร้างเสร็จ ข้างหน้าก็จะเป็นวิวทิวเขาก็นั่งมองภูเขานี่สบายใครชอบทิวเขานะครับ ดูนะครับ จะพาท่านผู้ชมเดินดู นี่ตรงทางเข้าหน้าบ้านนะครับ แล้วก็มีด้านข้าง ตรงนี้นะครับน้อง <laughs> เจ้าของมาอยู่ด้วยนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างท่านผู้ชมดูนะครับ เป็นที่ว่างช่องว่างข้างหลังนะครับ แล้วก็มาเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็น โซนตรงนี้โล่งๆเลยนะครับกว้างมากท่านผู้ชมห้องรับแขก ซอยเป็นสัก2ส่วนก็ได้นะครับ เสียงกล้องเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นบันไดขึ้นตรงนี้ ท่านผู้ชมดูโอ้โหสไตล์ หรูมากครับเป็นบ้านหรู นะครับ มา ตรงนี้เป็นบันไดที่จะเดินขึ้นชั้นบนนะครับ ข้างหน้าผมนี่จะไปห้องครัวเดี๋ยวค่อยไปนะ ทีนี้มาดูห้องน้ำตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำข้างล่างเลยครับ เป็นห้องน้ำ นี่ อ่างน้ำ อ่างล้างมือนะครับเป็นอ่างล้างมือแล้วก็โถส้วมนะครับสไตล์หรูมากท่านผู้ชมดูตรงนี้ก็จะติดกระจก นะครับยังไม่ได้ติดนะครับ ขายที่ 11,900,000 บาทนะครับท่านผู้ชมดู นี่เป็นโมเดิร์นเลยนะครับ ดู พื้นหินนะครับท่านผู้ชมดู เป็นลักษณะกระเบื้องที่เป็นสไตล์พื้นหิน คล้ายหินขัด ดูนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ ข้างล่างดูเลยนะครับ ตรงด้านนี้ตัวบ้านเป็นสีขาวนะครับตรงที่เก็บของใต้บันได มีที่เก็บของ นี่ผมเห็นพัดลมหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ ช่องเก็บของนะครับ หมุนมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปห้องครัวนะครับอย่าเพิ่งไปไปห้องนอนตรงนี้เป็นห้องนอนที่เปิด โล่งเป็นกระจกเลยนะครับ สองข้างนี่เป็นกระจกต้องใส่ม่านซะแล้วครับ โล่งๆแบบนี้นะครับ นี่ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะครับ ประดับ เป็นห้องโล่งๆเป็นกระจกแบบนี้นะครับ มองเห็นวิวทิวทัศน์ข้างนอก แล้วก็มีห้องน้ำในตัวท่านผู้ชมช่วยผมนับห้องน้ำด้วยนะครับ นี่สีน้ำตาลอ่อนเป็นลายหินเลยครับกระเบื้องขนาดใหญ่ท่านผู้ชมแผ่นใหญ่มาก เม็ดกว่าแล้วมั้งครับ นี่อ่างล้างหน้าล้างมือนะครับเดี๋ยวก็ใส่กระจกตรงนี้ครับ แล้วก็ เป็นที่อาบน้ำนะครับ ฝักบัวอย่างสวยเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นโถส้วมนะครับ นี่ดูฝักบัวก็อย่างเลิศหรูเลยครับ ฝักบัวนี้นะครับ นี่ห้องน้ำห้องนอน1ห้องข้างล่างพร้อมกับห้องน้ำสรุปห้องน้ำมี2ที่แล้วนะครับไปดูห้องครัวครับ หมุนออกมานะครับ ยังอยู่ชั้นล่างอยู่นะครับไปห้องครัว นี่ ไปถึงเห็นเคาน์เตอร์เลยครับ เคาน์เตอร์ห้องครัวประมาณนี้หน้าต่าง ซิงค์นะครับ ครัวก็ประมาณนี้นะครับ ห้องครัวมีเคาน์เตอร์ เปิดไปด้านนอกครับจะมีห้องแม่บ้านห้องซักล้างด้วยนะครับ เอาให้ผู้ชมได้ดูเลย นะครับมาข้างนอกแล้วนะครับ พอมาข้างนอกพื้นที่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นห้อง นี่ครับ ห้องซักล้างตรงนี้นะครับ ห้องซักล้าง ห้องซักผ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นห้อง แม่บ้านครับแม่บ้านอยู่ตรงนี้ นี่ ให้แม่บ้านได้อยู่ให้คนขับรถอยู่ก็ได้ครับมีห้องน้ำในตัวด้วย ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่น้ำ อ่างล้างมือโถส้วม แล้วก็ที่อาบน้ำตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับให้คนอยู่อาศัย ได้อยู่นะครับ ดูพื้นที่นะครับ พื้นที่ข้างนอก ตรงข้างบ้านนะครับตรงนี้ เดี๋ยวจัดเก็บตกแต่งนะครับ แล้วก็หมุนมาด้านนอกที่ผมพาท่านผู้ชมดูตะกี้นะครับนี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลัง โอเคผมยืนอยู่ตรงมุมห้องครัวนะครับถ้าแผนกล้องออกไปยัง พื้นที่ที่เราเข้ามาตรงห้องรับแขกโล่งๆนะครับก็จะมีความกว้างกว้างจริงครับตรงนี้ พื้นที่ใช้สอยทำอะไรได้เยอะเลยนะครับเฉพาะชั้นล่างเนี่ยนะครับ กว้างมากเดี๋ยวจะไปชั้นบนนะครับ ชั้นบนก็เป็นบันได ลายไม้นะครับเป็นสไตล์ไม้ ลายไม้สวยมากนะครับพื้นบ้านเป็นสีขาว นี่นะครับ ไปชั้น2นะครับ ไปชั้น2พอไปชั้น2มาตรงนี้ มองไปทางซ้ายมันไประเบียงท่านผู้ชม ระเบียงโล่งๆเลยสวยมากนะครับ แล้วก็แพนกล้องมาทาง ซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนนะครับ เดี๋ยวไปที่ระเบียงก่อน ที่ระเบียงจะสัมผัส ภูเขา ท่านที่ชอบ ภูเขาทางภาคเหนือไม่ผิดหวังนะครับ ถึงชั้น2นะครับท่านผู้ชมครับดู นี่วิวภูเขา เห็นเลยนะครับ ยังมีลานตรงนี้อีก ครับ วิวภูเขา ของสันกำแพงครับข้างหน้านะครับ สวยมากแล้วก็มีทุ่งนา นะครับ ทีนี้ผมจะไปมุมตรงนั้นเพื่อมองมายังตัวบ้านครับ นี่นะครับดูบ้านเพื่อนบ้านก็ได้นะครับก็สวยเหมือนกัน นะครับนี่ท่านผู้ชมดูนะครับ มองมายังตัวบ้านพื้นที่ใช้สอยเหลือเฟือนะครับเยอะมาก ดูนะครับลานข้างบนทำอะไรได้ตั้งเยอะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมองมาอีกทีวิวทิวเขา โอ้ลม ผมกำลังถ่ายทำให้ลมโกกมา จากบ้านที่ลมจากบ้านที่เข้ามานะครับ ก็ข้างหน้าผมก็จะเป็นบ้านที่นะครับบ้านที่ อันนี้คือ ชั้น2นะครับที่เป็นดาดฟ้าชั้น2เป็นลานกว้างๆสวยๆ เดี๋ยวผมจะพาไปทางนี้นิดนึงก่อนที่จะเข้าตัวบ้านชั้น2นี่พื้นที่ตรงนี้ท่านผู้ชมดูครับ พื้นที่เยอะมากนะครับ พื้นที่ตัวบ้าน แบบบ้านสวยด้วยนะครับ ก็ สร้างเกือบเสร็จแล้วนะครับ เหลือตกแต่งเล็กน้อย ทีนี้ไป ที่ตัวบ้านชั้น2นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆนับนะครับชั้น2ผมก็ยังไม่ได้เข้ามา ครั้งแรกเดี๋ยวจะนับดูมีอะไรบ้าง อ้าวไปทางขวามือเลยครับ ขวามือ ก็เป็นห้องนอน นะครับ ห้องนอนจริงด้วยห้องนอนนี้ เปิดโล่งกระจกเลยนะครับท่านที่ชอบแบบนี้ ห้องนอนแบบนี้นะครับ พื้นลามิเนตครับ นี่ห้องนอน หมุนตัวออกมานะครับห้องนอนเราเป็นอย่างนี้ ที่เราเข้ามา เห็นวิวทิวทัศน์ นะครับแล้วก็ ห้องน้ำครับ ท่านผู้ชมดูห้องน้ำนะครับ รับรองได้ว่าเลิศหรูอลังการ ดูพื้นสิครับ กระจกยังไม่ใส่ครับ อ่างล้างมือซิงค์อ่างล้างมือมีสองอ่างนะครับ แล้วก็โถส้วมอย่างดีเลย นะครับเป็นสีเทา บวกดำแล้วก็ขาวนะครับข้างบน ตรงนี้ก็ใส่ เนี่ยครับ ฝักบัวอย่างดีนะครับให้เลยนะครับ มองออกไปอย่างนี้นะครับก็จะเห็นห้องน้ำสีเทา ขาวนะครับ แล้วก็ดำอันนี้ห้องนอนห้องที่1นะครับ ชั้นบน มาดูห้องนอนห้องที่2นะครับ ผมหมุนออกมาตรงบันไดนี่นะครับ ตรงบันไดเดินตรงไป ครับ เจอห้องโล่งๆก่อนนะผู้ชม เจอห้องตรงนี้ไม่ใช่ห้องโล่งหรอกเป็นห้องนอนแหละ ห้องนอนขนาดใหญ่นะครับ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ทีเดียว รู้สึกห้องนี้จะห้อง master เราก็แปลว่ามันใหญ่ นะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำครับ เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำออกสีเทาอ่อนครับตรงนี้ เป็นสีเทาอ่อน กระจกยังไม่ติดนะครับ อ่างล้างมือก็มี2อ่างนะครับล้างหน้าล้างมือแล้วก็ โถส้วมอย่างดีอย่างสวยนะครับ แล้วก็ฝักบัวครับฝักบัว นี่ครับ ฝักบัว โถส้วมอย่างสวยครับคุณผู้ชมยังไม่มีการใช้งานเป็นบ้านใหม่นะครับคุณผู้ชมเป็นบ้านที่สร้างใหม่ยังไม่มีการใช้งานใดๆทั้งสิ้น ถ้ามองจากห้องน้ำ ไป อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมดูห้องนอนนะครับ ผมจะให้ดูตั้งแต่มุมนี้นะครับห้องนอน ดูเพดานนิดหนึ่งครับ เพดานห้องนอน แล้วก็มาข้างหน้า แล้วก็ มองกระจกห้องนอนตรงนี้นะครับ ดูเหมือนจะเปิดได้ท่านผู้ชมครับ เอาสนนิดหนึ่งเนาะ ขออนุญาตสนนิดหนึ่ง เลื่อน โอ้ลมเย็นเลยลมสู้มาเลยครับ พอเปิด ออกจากห้องนอนนี้นะครับ เดินออกจากห้องนอนสวยๆนี่เปิด รับลม ชมวิวภูเขาของ อำเภอสันกำแพงครับ สวยๆอย่างนี้เลยดูบ้านเพื่อนบ้านก็ได้นะครับเพื่อนบ้านแต่งแล้ว นะครับ วิวสวยมากท่านผู้ชมชอบท้องไร่ชอบท้องนา แล้วก็ชอบภูเขานะครับซื้อตรงนี้ไม่ผิดหวังมุมสูงนะครับ แล้วท่านผู้ชมอยากทำไร่ไถนาก็สามารถที่จะ ซื้อหาที่ดินตรงนี้ได้นะครับ สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ดินตรงนี้ ให้ดูความงามของห้องอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ห้องของเรา นี่นะครับ ห้องโล่งๆมองชั้นสองนะครับ ชั้นสองมองลงไป บันไดที่เราขึ้นมา แล้วก็ไปดาดฟ้านะครับไปชมวิวตรงนู้นนะครับ แล้วก็ลงบันไดไปชั้น หนึ่ง ครับสรุปแล้วบ้านหลังนี้มี4ห้องนอน5ห้องน้ำ ข้างล่าง2ห้องนอนข้างบน2ห้องนอน ครับ ห้องน้ำห้องรับแขกห้องน้ำห้องนอน ห้องน้ำแม่บ้านข้างล่าง3ข้างบน2นะครับแล้วก็มาที่ ห้องรับแขกเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ ครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ108 Channel รับบริการโปรโมท การซื้อขายบ้านซื้อขายที่ดินโปรโมทร้านค้าร้านอาหารบ้านเช่าที่พักโรงแรมทั่วประเทศ นำเสนอผ่าน YouTube Facebook Line ติดต่อ 089-853-5532 Line ID 8900cm พบกันนะครับ